สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับผมกาน้ำร้อนนะครับตัวใหม่นะครับ จากแบรนด์ Flair Espresso นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Cafe Kettle นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมาน่าจะเป็นตัวแรกของแบรนด์ Flair ห้าสิบแปด นะครับที่มี แบรนด์ Flair Flair Espresso นะครับที่ออกมานะครับผมก็คือกาน้ำร้อนนะครับน่าจะเป็นตัวแรกนะครับ ก็เห็นดีไซน์แล้วมันดู มันดูโมเดิร์นดีครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก ตัวนี้ เปิดตัวมา สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ มีขนาดบรรจุตามที่ อยู่ ด้านหน้ากล่องเลยครับ แปดร้อย มิลนะครับ แล้วก็ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ก็กล่องก็ออกแบบมา เป็นกล่องนะครับผม กระดาษนะครับ ก็ รักโลกนะครับผม วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับผม กล่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สักประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ก็ กล่องภายนอกก็จะมีแค่เขียนว่าเป็น Cafe Kettle นะครับ จะเป็นชื่อของกาน้ำร้อน แล้วก็เป็นแบรนด์ของ Flair Espresso แล้วก็มีขนาดความจุแค่นั้นเอง ส่วนด้านบนก็ จะเป็น นะครับ แกะได้นะครับ มันจะเป็น หูหิ้วนะครับ วันนี้จะมาลองแกะกล่องกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ รีวิวการใช้งานนะครับ ว่า ใช้งานดีไหมนะครับผม นะครับ ก็แกะแล้วจะมี ให้ในกล่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ มี เป็นคู่มือนะครับ ก็ดีไซน์ดูสวยงามครับ ดูแบบเป็นโมเดิร์นนะครับ ปรับอุณหภูมิได้ครับ ก็ นะครับ คู่มือนะครับผม ก็ ใช้ เหมาะสำหรับการใช้กับ Flair ห้าสิบแปด ได้ว่าเป็นกาน้ำร้อน ใช้กับตัว manual Espresso นะครับ ไม่ก็ใช้เป็นดริปได้ครับ ก็แกะออกมานะครับ ก็จะมีตัว กาน้ำร้อนนะครับ มีตัว ฐานวางกาน้ำร้อนด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ยาวอยู่นะครับ นี่คือฐานนะครับ ก็กดได้ครับ ก็ใช้วิธีการกดเปิดปิดแล้วก็หมุนนะครับ น่าจะใช้งานไม่ไม่ยากนะครับ ฐานก็จะเป็นยางนะครับ ก็จะมีเขียนนะครับ Flair Cafe Kettle นะครับ ใช้กำลังไฟ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ฐานจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ปลั๊กไฟนะครับ เป็นสองขานะครับ เหมาะกับเมืองไทยนะครับ ก็จะมีนะครับ เขียนว่าวามตัวนี้ก็มี on off นะครับ แล้วก็โลโก้ Flair ตรงนี้นะครับ ก็กดหมุนกดตรงกลางแล้วก็หมุนได้นะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดนะครับ นะครับผมด้านใต้เป็นสเตนเลสนะครับด้านนอกก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้รูปศรอยู่นะครับ ก็ถือว่าเล็กนะครับ ก็เท่าเท่ากับพวก Timemore นะครับ แต่บรรจุน้ำได้เยอะกว่า Timemore ได้ประมาณ หกร้อย ครับ ตรงนี้ได้ประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตร ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับ Fellow ก็ เก้าร้อย นะครับ Fellow มากกว่าแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถ้าเทียบกับพวก ถ้าเทียบราคาตัวนี้ต่างกันเยอะนะครับ ลักษณะของกานะครับ ก็จะคล้ายกับ Fellow นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องออกก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือกานะครับ เหมือนของ Fellow เลยครับผม แล้วก็ที่ไม่ที่ไม่เหมือนก็จะมี อ๋อ อันนี้คือเป็นลูกศรว่านะครับ น่าจะเอาไว้ไอ้น้ำนะครับ ออกทางนี้ครับผม ควันพวกไอ้น้ำออกนะครับ ก็ถือว่าสนิทดีดีครับ เดี๋ยวจะลองคลิปหน้าจะมาการจะมาลองใช้งานจริงๆว่าใช้งานดีหรือไม่นะครับ ก็ส่วนของอ่าตัวจับนะครับ หัวจับก็ถือว่าอ่าก็เป็นพลาสติกธรรมดาครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมีเขียนว่ามินและก็แม็กนะครับ ส่วนด้านด้านในก็จะมีเขียนว่ามินแม็กเช่นกันนะครับ ด้านใต้นะครับ ก็จะเป็นสเตนเลสนะครับ ไม่ใช่ทองแดงนะครับ นะครับ อันนี้เป็นฐานนะครับ เดี๋ยวจะลองวางกันนะครับว่าวางในลักษณะไหนนะครับ นะครับ วางแล้วได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะหมุนได้ครับ เหมือนพวก Timemore Fellow นะครับ ก็จะมีตัวล็อกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องวางได้แค่ด้านเดียวครับ ด้านนี้ก็ไม่ได้ครับ เขาออกแบบมาวางแค่ด้านเดียวครับ ต้อง ก็มันดูแบบไม่ได้แบบนี้ทีครับนี่อันนี้คือยังไม่มีน้ำครับ ถ้ามีน้ำก็จะดู ก็จะไม่ได้ก้องแก๊งมั้งครับ ก็ลองใช้งานนะครับ ได้แค่ประมาณนี้นะครับ วิธีการออกแบบนะครับก็นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปุ่มนะครับใช้งานนะครับ การวางหน้าบาร์ก็แล้วแต่นะครับ ว่าจะวางแนวเฉียงแบบนี้หรือว่าแนวนี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวทำแค่นี้ขอจบการแกะกล่องกาน้ำร้อน Flair Espresso Kettle Cafe นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม